ออกมายามเบ็ดครับผม หลังนี้เป็นดึงๆ ครับผม เบิ่งกันว่ามีโตบ่ นี่ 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 ติงๆ ครับ นี่ นี่ครับ มีโตอยู่ ปลาหยัง โอ้ ปลาหมอ ปลาหมอครับผม ปลาเข็งใหญ่ เข็งตัวบักเล่อเลย เก็บก่อนครับ เก็บก่อน อ๋อ เข็งตัวใหญ่แท้ นี่ครับ เหยื่อของเฮาก็เป็นตัวด้วงเนาะครับ เสียบคดไว้จั่งซี้ครับผม ใส่ไว้หม่องเก่านี่ละ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับผม ว่าสิมีแต้มมีตัวอีกบ่